สวัสดีครับ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เช้าวันนี้เราจะพาท่านมาเอาดินขุยไผ่ที่อยู่อยู่ตามใต้บริเวณกอไผ่ใหญ่ๆเหล่านี้แหละครับ เราจะเอาดินขุยไผ่ตัวนี้นะครับ เราขูดขูดเอา แล้วเราจะใช้ดินขุยไผ่ตัวนี้แหละไปใช้ในการ เสริมโคกของทุเรียน หรือว่าเอาไปยกโคกแล้วก็ปลูกทุเรียนเล็กเนี่ย ผลการตอบสนองนั้นค่อนข้างที่จะโอเคครับ เนื่องจากว่าคุณสมบัติของดินขุยไผ่ที่อยู่ตามธรรมชาติเหล่านี้นะครับ มันจะอุดมไปด้วย เชื้อจุลินทรีย์ดีๆหลายอย่างหลายชนิดอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไมคอไรซาเชื้อไตรโคเดอร์มาแบบธรรมชาติ และจุลินทรีย์อื่นๆมากมาย รวมทั้งธาตุอาหารที่สะสมอยู่ตรงบริเวณดินขุยไผ่เหล่านี้ เมื่อเราใช้ดินขุยไผ่เหล่านี้ไปรองก้นหลุมในการที่จะปลูกพืชทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้ รากของพืชเหล่านั้นชอนชัยได้ดีมีธาตุอาหารที่พอเหมาะเพียงพอ และก็ระบบรากจะอยู่อย่างปลอดภัยนะครับ เนื่องจากว่ามีเชื้อธรรมชาติในการคอยคุ้มครองรากนั่นเอง ถ้าหากว่ารากของ พืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ มีการเจริญเติบโตไปอย่างปกติแล้ว โอกาสที่เขาจะชะงักนั้นค่อนข้างที่จะยาก นี่คือเป็นการเรียนแบบเรียนรู้จากธรรมชาติภูมิปัญญาบรรพชนนะครับ ที่เขาผู้เฒ่าผู้แก่นี่เขามักจะนิยมเอาดินตามบริเวณขุยไผ่เหล่านี้ ใต้กอไผ่เหล่านี้แหละครับ ไปปลูกพืชผักก็จะทำให้สวยงาม เราได้ทำการทดลองเอาดินขุยไผ่นะครับ มา ยกโคกให้แก่ทุเรียนแล้วเราก็เอาทุเรียนมาปลูกบริเวณดินขุยไผ่นั้น ผ่านไปห้าเดือนครับ นี่ครับ ผลงานเชิงประจักษ์นะครับ ต้นทุเรียนหมอนทองเหล่านี้ เราเอาดินขุยไผ่มากองไว้ เสร็จแล้วเราก็เอาทุเรียนลงไปปลูก ผ่านไปห้าเดือนนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะครับ <laughs> ที่เกิดเองเราก็เลยปล่อยไว้ นี่ครับ สภาพของดินขุยไผ่ที่เราเอามาปลูก ต้นทุเรียนของเราก็จะทำให้บริเวณ ดินเหล่านี้ร่วนซุยมีธาตุอาหารมีเชื้อดีๆ สถิตอยู่ณตรงนี้ แล้วเชื้อเหล่านี้เขาจะทำหน้าที่ในการคุ้มครองราก และดินมันไม่มีความหนาไม่มีความแน่น มีความร่วนและมีความโปร่ง จึงทำให้รากของทุเรียนนั้นชอนชัยออกมาได้อย่างอิสระ แล้วก็มีธาตุอาหาร เพียบพร้อมนะครับ เราใส่ปุ๋ยหมักน้ำหมักเสริมไปด้วยนะครับ ต้นนี้เราปลูกได้ห้าเดือนนะครับ ปรากฏว่าณวันนี้ครับ แตกยอดออกมาน่าจะเป็นชุดที่สามแล้วครับ หรือไม่ก็ชุดนี้คือชุดที่สอง นะครับ แตกออกมาอย่างอลังการเลยครับ สวยงามแบบธรรมชาตินะครับ ดูมีความอวบและอิ่ม สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ แนวทางที่เอามาให้ท่านได้ชมอยู่อย่างนี้อ่านี้ก็เพื่อที่จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่เราอยากจะปลูกทุเรียนใหม่นะครับเราสามารถหาดินขุยไผ่ทางโน้นแหละครับหรือที่ใกล้ๆบ้านเราเอามาทดลองทำดูนะครับอันนี้เราทดลองมา อ่าเป็นที่พอใจของเรามาหลายรุ่นแล้วครับการใช้ดินขุยไผ่มา ใช้รองก้นหลุม แล้วเราก็ยกโคกแล้วเราก็เอาทุเรียนลงไปปลูกเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องเรียนรู้จากธรรมชาติครับธรรมชาติจะค่อยๆให้คำตอบแก่เรา โดยเฉพาะท่านที่มีความประสงค์ที่จะปลูกทุเรียนไว้กินที่บ้านหน้าบ้านของตัวเองครับสามต้นสี่ต้นห้าต้นก็แล้วแต่นะครับมันก็สามารถที่จะทำให้เรานั้น ปลูกได้อย่างง่ายๆนะครับ โอกาสที่เขาจะเป็นโรคเป็นอะไรนั้นก็ค่อนข้างที่จะน้อยลง สิ่งที่เห็นเห็นตามมาก็คือการเจริญเติบโตของทุเรียนเล็กๆเหล่านี้นะครับเจริญ ตามวัยตาม สภาพของเขาครับแค่นี้เราก็พอใจแล้วครับว่าลักษณะการปลูกแบบนี้ เพื่อแก้ปัญหาหลายท่านที่ปลูกมาแล้วหลายครั้งตายปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับไปเอาดินขุยไผ่มา กองยกโคกไว้ให้ เป็นที่พอใจแล้วครับสูงแค่ไหนแล้วแต่เราต้องการ จากนั้นแล้วเอาทุเรียนลงปลูกครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่เราทดลองทำมาครบห้าเดือนแล้วครับ น่าพอใจนะครับ เราปลูกไว้สามต้นนะครับอันนี้คือทุเรียนบ้าน อันนั้นคือหมอนทองอันนั้นคือทุเรียนบ้านเราปลูกไว้เพื่อที่เราจะเอามา เสริมขากันนะครับรอให้เขาแข็งแรงกว่านี้ เราถึงจะเสริมขานะครับก็จะเป็นทุเรียน <laughs> สามขาหนึ่งต้นสามขานะครับโอเคครับวันนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ